โรคฝีดาษลิงนะคะ โรคระบาดใหม่ที่ต้องจับตามองค่ะ สวัสดีค่ะหมอเรนนี่ Wansitri ค่ะ โรคฝีดาษลิงนะคะ เป็นโรคที่กำลังแพร่ระบาดนะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะ และแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นในแถบยุโรป แคนาดานะคะ อเมริกานะคะ รวมกว่า สิบหก ประเทศทั่วโลกค่ะ จะมีวิธีการสังเกตอาการอย่างไรนะคะ แล้วก็วิธีการป้องกันแล้วก็รักษาอย่างไร เรามาดูกันค่ะ โรคฝีดาษลิงนะคะ เป็นโรคติดต่อจากสัตว์นะคะ ที่พบไม่บ่อยค่ะ แต่อันตรายถึงกับชีวิตได้นะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Orthopox virus ค่ะ ธรรมชาติของเชื้อไวรัสก่อโรคชนิดนี้นะคะ จะมีรังโรคอยู่ในสัตว์ตระกูลฟันแทะค่ะ และติดต่อไปยังสัตว์อื่นในตระกูลลิงนะคะ ไม่มีหางนะคะ ในกระต่ายนะคะ แล้วก็สัตว์ฟันแทะอื่นเช่นกระรอกดินค่ะ การระบาดของเชื้อไวรัสฝีดาษลิงนะคะ จะมีลักษณะการติดต่อแบ่งได้ดังนี้นะคะ วิธีแรกนะคะ จากสัตว์สู่มนุษย์ค่ะ พบว่าสามารถติดต่อได้จากการสัมผัสทางผิวหนังนะคะ หรือเยื่อเมือกนะคะ จากจมูก จากปาก จากตานะคะ แล้วก็สารคัดหลั่งต่างๆนะคะ แล้วก็จากเลือดได้ด้วยนะคะ จากสัตว์ที่ป่วยเป็นโรคนะคะ หรือจากการนำซากสัตว์ป่วยเนี่ยมาปรุงอาหารนะคะ รวมทั้งการถูกสัตว์ป่วยเนี่ยข่วนกัดนะคะ หรือสัมผัสเครื่องใช้ที่ปนเปื้อนเชื้อจากสัตว์นั้นๆค่ะ วิธีที่สองนะคะ จากมนุษย์สู่มนุษย์ค่ะ โดยทางหลักนะคะ ติดต่อผ่านละอองฝอยนะคะ ทางการหายใจขนาดใหญ่นะคะ จากการอยู่ใกล้ผู้ป่วยในระยะประชิดค่ะ และจากการสัมผัสสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยนะคะ จากการสัมผัสเลือดก็ได้ หรือรอยโรคที่ผิวหนังนะคะ ถ้าเรามีแผลแล้วก็ไปสัมผัสเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ หรือไปสัมผัสของใช้ส่วนตัวที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยค่ะ และหลังได้รับเชื้อโรคนี้นะคะ จะมีระยะฟักตัวราวๆ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน หรืออาจนานได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ สำหรับอาการของโรคฝีดาษลิงนะคะ อาการจะเริ่มต้นด้วยอาการมีไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองโตได้ค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างฝีดาษลิงกับฝีดาษในคนนะคะ แล้วก็แตกต่างจากโรคอีสุกอีใส แล้วก็หัดก็คือว่าฝีดาษลิงเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลืองที่โตได้นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ อาจจะมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารได้ด้วยนะคะ เช่น อาการท้องเสียนะคะ อาการอาเจียน แล้วก็อาการทางระบบทางเดินหายใจนะคะ เช่นมีอาการเจ็บคอ ไอ แล้วก็เหนื่อยง่ายได้อีกด้วยค่ะ ระยะต่อมานะคะ ก็คือระยะออกผื่นค่ะ หลังจากที่มีไข้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ ก็จะเริ่มมีอาการแสดงทางผิวหนังนะคะ โดยมีลักษณะตุ่มผื่นขึ้นนะคะ โดยจะเป็นตุ่มที่มีรูปแบบนะคะ การเปลี่ยนแปลงตามลำดับนะคะ โดยจะเริ่มเป็นจุดแดงๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตุ่มก็จะนูนแดงขึ้นมาค่ะ แล้วก็กลายเป็นตุ่มน้ำใส แล้วก็จะกลายเป็นตุ่มน้ำหนองนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเกิดการแห้งลงแล้วก็แตกออกจนเป็นสะเก็ดนะคะ แล้วก็หลุดไปค่ะ ซึ่งจะเรียงไปตามลำดับแบบนี้นะคะ โดยตุ่มเนี่ยมักจะหนาแน่นนะคะ ที่บริเวณใบหน้านะคะ แล้วก็แขนขานะคะ มากกว่าที่ร่างกายค่ะ สำหรับการป้องกันโรคฝีดาษลิงเบื้องต้นนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ก็คือโดยงดรับประทานของป่านะคะ หรือปรุงอาหารจากสัตว์ป่าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ควรจะหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ หลังจากที่ได้มีการสัมผัสสัตว์หรือสิ่งของสาธารณะค่ะ รวมทั้งนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งนะคะ บาดแผลนะคะ เลือดน้ำเหลืองนะคะของสัตว์นะคะ ควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เมื่อต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรคค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งนะคะ แผลแล้วก็ตุ่มหนองนะคะ หรือตุ่มน้ำใสนะคะ จากผู้ที่มีประวัติเสี่ยงนะคะ หรือสงสัยว่าจะมีการติดเชื้อโรคฝีดาษลิงค่ะ กรณีที่มีการสัมผัสเชื้อไปแล้วนะคะ ควรจะมีการฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ ในกรณีที่ยังไม่เกิน สิบสี่ วันค่ะ ซึ่งวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษนะคะ สามารถที่จะนำมาใช้ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคฝีดาษลิงได้ แต่ต้องฉีดในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อเท่านั้นนะคะ และยังสามารถรับวัคซีนได้ภายหลังจากการได้รับเชื้อนะคะ ไม่เกิน สิบสี่ วันค่ะ วัคซีนป้องกันไข้ทรพิษในคนนะคะ จะสามารถป้องกันโรคฝีดาษลิงได้ด้วยนะคะ แต่เนื่องจากประเทศไทยนะคะ มีการหยุดฉีดวัคซีนไข้ทรพิษมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งคนที่เคยฉีดวัคซีนตัวนี้แล้วนะคะ จะยังสามารถป้องกันโรคฝีดาษลิงได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ระบบภูมิคุ้มกันต้องดีด้วยนะคะ ภูมิถึงจะขึ้นได้ค่ะ มีการศึกษาในวารสารนิวอิงแลนด์นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ในบุคลากรนะคะ ที่ทำงานจำนวน สี่สิบห้า คน ในศูนย์วิจัยสัตว์นะคะ จำพวกลิงที่โอเรกอนนะคะ โดยมีการเจาะเลือดเก็บตัวอย่างนะคะ เป็นระยะอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ปีค่ะ พบว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบุคลากรนะคะ ยังคงมีภูมิคุ้มกันอยู่นะคะ ในกรณีที่พบผู้สงสัยนะคะ ว่าจะมีการติดเชื้อฝีดาษลิงนะคะ แนะนำให้แยกผู้ป่วยค่ะ และป้องกันระบบทางเดินหายใจนะคะ ของผู้ใกล้ชิดค่ะ โดยสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็นำผู้ป่วยนะคะ ส่งสถานพยาบาลที่สามารถแยกกักตัวผู้ป่วยได้ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเลี้ยงนะคะ หรือนำสัตว์ป่านะคะ จากต่างประเทศที่ไม่ทราบประเทศต้นทางค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โรคฝีดาษลิงนะคะ ก็มีโอกาสที่โรคนี้นะคะ จะแพร่ระบาดมายังประเทศไทยได้ค่ะ แต่ก็คงต้องเฝ้าระวังช่วงเปิดประเทศนะคะ จึงยังไม่มีความจำเป็นค่ะ ที่ประชาชนทั่วไปนะคะ จะต้องเร่งรีบหาวัคซีนในขณะนี้นะคะ คงต้องรอดูสถานการณ์การระบาดของโรคฝีดาษลิงไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกังวลกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ส่งต่อข้อมูลให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Do that one dance, baby. That that one dance.